Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว พระเยซูเป็นข่าวประเสริฐที่จับต้องได้ หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง เราขอแจ้งเกี่ยวกับสิ่งที่มีมาตั้งแต่ปฐมกาล ซึ่งเราได้ยิน ได้เห็นกับตา ได้พินิจดู และจับต้องด้วยมือของเรานั้น คือพระวาทะแห่งชีวิต พระเยซูทรงเป็นพระวาทะแห่งชีวิต ไม่ได้ช่วยมนุษย์ด้วยคำพูด คำสอน แต่พระองค์เข้ามาบังเกิดเป็นมนุษย์เหมือนอย่างเรา และอยู่ท่ามกลางคนบาป คนยากจน หญิงโสเภณี คนป่วย คนผีสิง เพื่อให้พวกเขาเห็นกับตา ได้พินิจดู จับต้องได้ และตายเพื่อเรา คริสตศาสนาจึงไม่ใช่ศาสนาแห่งคำสอน แต่เป็นศาสนาแห่งความจริงที่จับต้องได้ เพราะพระเยซูทรงบังเกิดเป็นมนุษย์เนื้อหนังที่จับต้องได้ ผู้เชื่อในพระเยซูทุกคนก็คือผู้ที่มีชีวิต มีเนื้อหนัง ที่จะต้องสำแดงให้คนไม่เชื่อรอบตัวเรา จับต้องพระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตของเรา ไม่ใช่ฟังเรื่องพระเยซูจากปากของเรา เขาต้องสัมผัสมืออันช่วยเหลือของพระเยซูผ่านเราได้ เขาต้องสัมผัสถ้อยคำแห่งการยกโทษ ขอโทษ ให้อภัยของพระเยซูจากปากของเราได้ เขาต้องมองเห็นแววตาแห่งความเมตตาของพระเยซูจากดวงตาของเราได้ เขาต้องสัมผัสความรักของพระเยซูจากการแสดงของเราได้ เขาต้องสัมผัสความอดทนนานของพระเยซูในชีวิตของเราได้ เขาต้องสัมผัสความชื่นชมยินดีของพระเยซูบนใบหน้าของเราได้ เขาต้องสัมผัสฤทธิ์อำนาจของพระเยซูผ่านการอธิษฐานของเราได้ วันนี้คนรอบตัวเรามากมายไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ต้องการพระองค์ แต่เพราะพวกเขายังไม่สามารถสัมผัสพระองค์เป็นพระเจ้าที่แท้จริงจากชีวิตของเราต่างหาก หากเราต้องการเห็นคนในครอบครัวของเราเชื่อในพระเยซู เราต้องให้พวกเขาจับต้องพระเยซูในชีวิตของเราก่อน ผู้คนจะสัมผัสพระเยซูมากในชีวิตของเรา เมื่อเนื้อหนังของเราตายมากขึ้น ชีวิตของพระคริสต์ก็จะปรากฏสำแดงมากขึ้นในเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ